สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้ว และนี่เลยแพรมีรถสุดหล่อมานำเสนอกับเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อปนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ ไม่ควรพลาดกับเจ้าโฉมนี้บอกเลยว่าเป็นโฉมตามหาและเป็นสีหายากด้วย ราคาจับต้องได้แน่นอนอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ใครสนใจเดี๋ยวไปดู option รายละเอียดกับแพรกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับตัวนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อมเลย และตัวนี้อย่างที่แพรบอกว่าได้เป็นโฉม Minor Change นะมี ตัวขอบคิ้วโครเมียมที่ สปอตไลท์มาให้พร้อมแล้วแบบนี้ และตัวไฟนะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้ ยังไม่พอมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มซ้ายขวามาให้ด้วย ล้อแม็กคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อยาง DUNLOP สี่เส้นกันไปเลยต่อกันที่ในส่วนด้านข้างกันสำหรับคันนี้นะได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย เป็นพับปรับไฟฟ้าและย้ำก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเลย ตัวมือเปิดได้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานแบบนี้ และเป็นตัว Smart Entry ด้วย เรามาต่อกันที่ในส่วนของภายในตัวรถเลยสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับแบบนี้นะ ตัวเบาะต้องบอกว่าได้เป็นเบาะสีเบจสีครีมแบบนี้สว่างตามาก ฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีตำหนิเลย สวยๆแบบนี้ดูโครงสร้างนะนี่ดูรอยซีลกระดูกงูนะ รอยอาร์คสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย การันตีว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาและดูตามซอกหัวน็อตนะ ไม่เคยขันเลย รอยแต้ม คิว ซี โรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมด ตัวนี้นะได้เป็นตัวท็อปแล้วก็มีเป็น Engine Start ให้แบบนี้ และไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้น มาดูตัวนี้เนี่ยมีเป็น Honda Lane Watch ให้นี่อย่างที่บอกนะ จะชัดๆแบบนี้เลยได้โครงสร้างสวยๆแบบนี้ แอร์ดิจิตอลแล้วก็มีเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มเลย มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ให้นี่ ตัวนี้รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายโทรศัพท์ได้มี cruise control ให้ Engine Start ระบบกันลื่นไถลมีให้พร้อมเลย เป็น Honda Lane Watch แบบนี้ มือเปิด สีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บาน เป็นบานออโต้คู่เลย พับปรับไฟฟ้าและวิธีเปิดฝาท้ายสามารถเปิดที่สวิตช์นี้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของเบาะผู้โดยสารกันบ้าง มาต่อที่ฝั่งเบาะผู้โดยสารกันบ้างสำหรับตัวนี้นะ นั่งสบายเลยดูความโปร่ง สี เบจเนี่ยมันทำให้ดูรถสว่างตากว้างนะครับ แล้วก็มีเป็นที่พักแขนให้และเป็นที่วางแก้วให้ด้วย มาพร้อมกับพรมกระดุมเข้ารูปรอบคันกันแบบนี้เลย โปร่งๆขึ้นลงสะดวกนั่งสบายมากนะ และด้านท้ายคันนี้นี่ เป็นสัญลักษณ์ตัว C ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม และเป็นขอบคิ้วโครเมียมด้านล่างมาให้ครบเลย ดูในส่วนของด้านฝาท้ายบ้าง สำหรับฝาท้ายมาเริ่มกันที่โครงสร้างก่อนเลยสำหรับโครงสร้างนะบอกเลยว่า แจ่มๆแบบนี้ รอยเชื่อมระหว่างตัวถังดีมาก ดู รอยซีลนะ และดูหัวน็อตนี่ ไม่มีขันไม่มีขยับเลย ไม่เคยโดนประแจมาก่อนตัวกิฟเนี่ยไม่เคยแกะเลย โครงสร้างสวยเดิม ที่เก็บสัมภาระว่างใส่กระเป๋าเดินทางได้เยอะอุปกรณ์ มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้พร้อมเลย รอยซีลกระดูกงู รอยซีลทางมะพร้าวทุกอย่าง รถไม่เคยชน ไม่เคยจิ้มฟุตบาทมาก่อนนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำมันตั้งแต่ อี แปดห้า นะ จนไปถึง เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้หมดนะ เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม เป็นตัวกล้อง Honda เลนวอช แบบนี้นะ อย่างที่แพรบอกไป ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้พร้อม นะ ตัวกล้องก็คือความละเอียดคมชัดเลย และดูภายในด้านฝั่งซ้ายบ้าง คันนี้นะต้องบอกว่าได้ รถสะอาดโปร่งๆแบบนี้เลย สวยดูแลดี เจ้าของดูแลดีมากดูหัวน็อตตามซอกประตูนะ ไม่มีขันเลย คอนโซลสวย พร้อมใช้งาน และคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องเลยสำหรับตัวนี้นะ เป็นเครื่อง Honda เดิมแท้ เป็นเครื่องยนต์ใน VTEC นะ เดินเรียบนิ่งแบบนี้เลย สัญลักษณ์รอยแต้ม คิว ซี โรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมด แอร์เย็นนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นจนเป็นน้ำเลย น้ำยา coolant ไม่มีพร่องแล้วดูเบ้าโช้คนะ สวยๆแบบนี้รอยซีลระหว่างตัวถัง โครงสร้างดีมากดูหัวน็อตนะ ไม่มีขันเลยตามซอก หัวน็อตไม่มีขยับนะ โลโก้มอกบาร์โค้ดสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมด และคันนี้อย่างที่แพรบอกว่าได้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ ปี สองพันสิบเก้า ราคานะแพรเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ